ช่วงแลหน้าประเทศไทย
พบกันในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ฟังยังอยู่กับผมปราเมศเหล็กเพชรนะฮะรายการเหลียวหลังแลหน้าประเทศไทยทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 10 นาฬิกาทางคลื่น 101 5 วันนะในช่วงที่สองนะฮะ แลหน้าประเทศไทยพบกับทางคุณวันธนาชีวดุษฎีนะฮะตอนนี้สถานการณ์ทางการเมือง ก็ผ่านละครลงใหญ่บนเวทีสภาไปแล้วนะฮะดุดันเข้มข้นสุดท้ายก็ผ่านร่างพรบงบประมาณไปการเมืองนับจากนี้ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจยังหนักอยู่นะแล้วกลุ่ม ยังมีกลุ่มขบวนการขับไล่ลุงตู่ให้ออกจากตำแหน่งอยู่นับจากนี้จะเป็นยังไงก็น่าติดตามนะเดี๋ยวมาคุยกับทางพี่หนูนาวันธนาชีวดุษฎีกันนะครับสวัสดีครับพี่หนูนา
สวัสดีค่ะคุณประเมศแล้วก็ท่านผู้ฟัง ก็
ครับ
ประเทศไทยถ้าไม่คิดมากว่าไม่ต้องดิ้นรน รักษาชีวิตรักษาลมหายใจไว้ให้รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะก็มีละครให้เราชมอยู่วันยังค่ำคือประเทศไทยดราม่ากับละเมงละครเนี่ยมันก็
แล้วก็ลมใหญ่
อยู่คู่กัน เหมือนว่าอยู่คู่กันมาตั้งแต่ก่อร่างสร้างประเทศเป็นประวัติศาสตร์
อยู่คู่กันนะ
ก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้หลายตอนแล้วก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเอาที่สุดเนี่ยก็ละคร ผัวเมียตบจูบในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอย่าง ลุงตู่แล้วก็ พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรค ภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ถึงแม้ว่า เพียงแค่ขวบปีที่สอง ต่อเนื่องปีที่สามนี่นะก็เริ่มมีอาการงองแงงงองแงงกันมานะ
ครับ
ก็อย่างที่ว่าเหมือนกับว่าเจ้าสาวก็ช่วงแรกก็ไม่ได้เต็มอกเต็มใจที่จะ มาร่วมหอร่วมโรงนะแต่เป็นเรียกว่าต้อง สมยอมด้วยความจำเป็นเพราะฉะนั้น
คุณหนุ่มชนหรือไงคุณหนุ่มชนหรือไง
ก็ มันก็ไม่ใช่คุณถุงชนหรอกแต่มันก็เหมือนกับว่าถ้าให้มาแต่งกับหนุ่มบ้านนี้คุณก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านยืนอดอยากปากแห้งอยู่ข้างนอกอีกนานเพราะว่าอันนี้มันตามแผนบันได7ขั้นของคณะผู้ยึดอำนาจเขาเนี่ยมันก็
อ๋อ
เป็นตามรถแมพพิมพ์เขียวของเขาอยู่แล้วจะอยู่ครองอำนาจ
ครับ
8 ปีเพราะฉะนั้นนี่มันก็เกือบจะ มาค่อนคอแล้ว จะ7 ปีเข้าไปแล้วอะนะถ้านับรวม
โห
จากที่เป็นรัฐบาลคสช.
นานจังเลย 7 ปีแล้วอ่ะ
แล้วก็มาเป็นรัฐบาลลุงตู่ เป็นเผด็จการ ที่จำแลงแฝงตัวเข้ามาในคราบประชาธิปไตยอย่างที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ตีตราเอาไว้ให้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงบอกว่าต่อให้มีความไม่เข้าอกเข้าใจอึดอัดคับข้องฮึดฮัดอะไรกันบ้างผัวเมียมันก็ต้องมีหยิกมีข่วนมีตบมีตีกันบ้าง
อ๋อ เตะด้วยเตะด้วยเตะภาพหนึ่ง
แต่ว่าหมายความว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะแรงหน่อยเพราะว่าในความรู้สึกของลูกพรรคเขาเนี่ยว่าหัวหน้าพรรคของเขาเนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าหมอหนูเนี่ยอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยไม่ใช่รัฐมนตรีธรรมดาเขาเป็นหัวหน้าพรรคในฐานะพรรคร่วมด้วยซึ่ง ถ้าเป็นรัฐบาลพลเรือนด้วยกันแล้วเนี่ยการให้เกียรติการโอภาปราศัยการมองเห็นคุณค่าความเป็นตัวตนเนี่ย มันคล้ายๆก็ ไม่ถูกเหยียดอะพูดง่ายๆ
ครับ
คือใครก็ตามที่มาจากคณะผู้ยึดอำนาจก็อาจจะมันเป็นปลาคนละน้ำนะคุณปรเมศมันก็เป็นธรรมดานะที่อาจจะมีความ
อืม
รังเกียจเดียดฉันนักการเมืองอยู่เป็นทุนเดิมนะ
อ๋อ
แม้ว่าต่อหน้าจะต้องมา จูบปกจูบปากจับไม้จับมือกอดกันทำงานเนี่ยมันก็อาจจะไม่สนิทใจ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
แล้วก็ท่านผู้นำ สายทหารเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นชินกับการที่ จะต้องถนอมน้ำมิตรน้ำใจกับเพื่อนร่วมรบเพื่อนร่วมทางให้มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันคือยังไงลุงตู่เนี่ยนะคุณหมอก เขาฟัง
ครับ
ก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้หรอกไม่ต้องดัดจริตคิดไม่ต้องดัดจริตพูดเอาใจนะว่า7 ปีที่ท่านมาอยู่ในตำแหน่งคุมอำนาจอยู่เนี่ย ท่านก็ยังไม่ แหมมันก็ยังไม่คือความเป็นนักการเมืองพันแท้หรอก มัน
อืม
ก็ยังติดกับอะไรที่ก็เป็นบทบาทนายทหารมาทั้งชีวิตน่ะคุณปราเมศมันจะไปสลัดคราบ ถอด DNA อะไรกันได้ง่ายๆขนาดนั้นอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พรรคภูมิใจไทยในเมื่อเขาคุมกระทรวงสาธารณสุข เป็น หน่วยรบ เป็นด่านหน้าที่ต้องปะทะกับโควิดยังไงก็โดนเต็มๆถึงแม้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะรวบอำนาจไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นทางอะนะ แล้วเข้ามาปิดล็อกท้ายด้วยการ
อืม
ใช้มติครม.ยกอำนาจจากรัฐมนตรีต่างๆตามพรบอีก31ฉบับใช่ไหม มาอยู่ที่ผอ.สบคก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เพียงผู้เดียวอีกเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคุณจะไปโทษ ว่า กระทรวงสาธารณสุขทำงาน มันชกไม่เต็มที่หรือเปล่าอะไรเกี่ยวอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมว่าบุคลากรในภาคสาธารณสุขเขาก็ทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ว่าไอ้ที่มาติดขัด ยึกยึกยักยัก โอ้บอกไม่ถูกอะนะสับไปสับมาโลเลโลเลมันก็อยู่ที่เชิงนโยบายระดับนโยบายส่วนบนฝากสบคที่มันการไปรวมศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่คนคนเดียวเนี่ยก็บอกตรงๆว่าถ้าไม่ใช่คนที่เป็นนักบริหารชั้นยอดคนสมองเพชรแล้วมีมือไม้
อืม
ครบครันนะมันยากอยู่นะการตัดสินใจมันก็ช้ามันก็อาจจะไม่เข้าตามกับสถานการณ์ในเมื่อ
ครับ อืม
กระทรวงสาธารณสุขเอง เหมือนกับถูกขัดแข้งขัดขาปัดไม้ปัดมือไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีพอแล้วก็ประกอบกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปเอา การทหารมานำการสาธารณสุขมานำการเมืองเนี่ยมันก็ลำบากนะสำหรับการบริหาร สถานการณ์ท่ามกลางวิกฤตนะมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็ต้องเกิดอาการติดขัดหาเรออยู่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยลูกน้องเขาก็ต้องออกมาปกป้องลูกพี่เขาเรียกคืนเกียรติภูมิกันหน่อยคือจะไม่ใช่ว่า อะไรก็ให้หมอหนูเป็นบ่อกระสุนตกแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ต้องทำความจริงออกมาให้ปรากฏว่าไอ้งบประมาณที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอไปในการจัดขอซื้อวัคซีนก็ดี
อืม
ในการทำไมคุณมันเป็นข้อสงสัยของสังคมเหมือนกับที่เราท่านสงสัยกันทั้งนั้นนะคุณปรเมศใช่ไหม
ครับ
ว่า แล้วก็บอกไอ้ทำไมไก่แค่การที่คุณจะยอมเสียมันเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเนี่ยคุณหมอ
อืม
คนก็เลยเปรียบไปเลยไงว่าไอ้การที่คุณจะเข้าเป็นสมาชิกโคแวคแล้วตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมคุณไม่ ไปขี้เหนียวตังไม่อยากจะควักตังแค่ตรงนั้นแหละในช่วงแรกและต่อมาคุณก็ กลายเป็นว่าต้องมาวิ่งแข่งกับเวลาที่มัน จะไม่ทันการเอาระหว่างการแพร่ระบาดของโควิดในเฟส3และทำท่าจะมีเฟส4เฟสอะไรต่อมันอย่างเงี้ยทำให้มันก็เลยแลดูว่า ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการจัดหาวัคซีนมันไม่เพียงพอคุณเอาแค่ว่า ID Day 7 มิถุนาเนี่ยตกลง
ครับ
มันจะเอามาแหมมีการไปเรียกดึงคืนจาก ภาคต่างๆโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัยที่ว่าจะร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ย ก็มีการยกเลิก คิวที่ประชาชนตื่นตัวไปจองไว้จำนวนมากโดยเฉพาะจังหวัดอย่างที่จังหวัดลำปางที่เขาอุตส่าห์รณรงค์ให้เป็น จังหวัดที่มีบุคคลมาลงทะเบียนเพื่อจะฉีดวัคซีนมากที่สุดเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาประกาศเลื่อนไปหรือว่าคืนโควต้าอะไรต่ออะไรไปเนี่ยมันก็ทำให้สับสนโอลหม่านไปทั้งบ้านทั้งเมืองแหละคุณหมอตอนนี้หายลมหายใจเข้าออกมีแต่เรื่องวัคซีนจนกระทั่งเหมือนว่าไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ย มันไม่ค่อยจะได้มีการเราไม่ได้แลเห็นความขับเคลื่อนไหวในภาคส่วนอื่นๆนะคุณปรเมศ
ครับ อืมอืม
ทั้งที่ว่าไปแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องการจัดหาวัคซีนเนี่ยเป็นแค่เพียงกระผีกเดียวเองนะในการแก้ไขปัญหาเนี่ยคุณลองหลับตานึกคร่าวๆนะการอภิปรายในงบประมาณปี
ครับ
65 ในสภาเนี่ย แทบจะพูดกันถึงเรื่องแต่ไอ้เรื่องความล้มเหลวเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วสิ่งที่เป็นข้อสังเกตของฝ่ายค้านก็ดี อะไรก็ดีเนี่ย นอกจากเรื่องของการเตรียมการฟื้นฟู ส่วนภาคต่างๆที่ได้รับผลกระทบอย่างสาหัสสากรรจ์เหลือเกินจากวิกฤตโควิดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นการขับเคลื่อนของภาครัฐในส่วนนี้เท่าไหร่คือนานๆทีไอ้อะไรนะสบสใช่ไหมคุณปรเมศ
ครับ
ที่ว่า ส่วนที่จะต้องดูแลเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจเรื่องผลกระทบจากโควิดในเรื่องของผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยรายใหญ่รายย่อยอะไรทั้งหลายแหล่รวมไปถึงเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย
นี่เพิ่งมีมาตรการออกมานิดหนึ่ง
อันน้อยมากไง action plan และการปฏิบัติตาม
ครับ
action plan เนี่ยน้อยมากจริงๆในหน้าสื่อหน้าข่าวเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นเลยคือมางุมมางาหลาประเทศไทยนี่เวียนมักจะเวียนอยู่กับเรื่องเดียวอยู่เรื่องเดียวโฟกัสของเรื่องเนี่ยมีแต่เรื่องวัคซีนทั้งที่ว่าแล้วมันก็เป็นการ พยายามทำตาม step ของการป้องกันและรับมือกับโรคระบาดนะคุณปรเมศ
ครับ
นี่ถึงได้บอกว่าแม้ว่าไออาการ หัวใจอักเสบพักร่วมร้าวเรือแปะรวนเรกันเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ยัง
อ่า อ่า
จับชีพจรแล้วยังไม่ถึงตายหรอกรัฐบาลก็ยังไป
อ๋อ
กอดคอกันไปได้ตราบใดที่ คุณปรเมศไม่ต้องไปแปลกใจหรอกเพราะว่าอันเนี้ยมันก็คือวิสัยของการเมืองคนการเมืองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของ การ แตกแยกแตกคอ ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ตราบใดที่คุณมีการเจรจามีการต่อรองมีการ เกลี่ยเสียเคลียร์ปัญหากันไปแต่ละเรื่องแต่ละช็อตหน้างานนะมันจบได้เพราะเวลานี้พูดจริงๆนะคุณปรเมศไอ้ที่มาขู่ๆกันเรื่องยุบสภาอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
โอ้ มาเป็นแค่
แม่
สูตรธรรมดานะ เป็นขนมก็ไม่น่ากินหรอกเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วของมันเคยคือ ก็เวลาจะผ่านกฎหมายสำคัญโดยเฉพาะยิ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็รู้อยู่แล้วคุณวิษณุเครืองาม
ยุบสภานะอาจารย์วิษณุบอกยุบสภาเลยนะ
คุณ ใครจะใครเนี่ย ไม่ต้องมาพูดหรอกใครๆก็รู้เด็กที่เริ่มเล่น การเมืองแบบอนุบาลกอไก่ เริ่มต้นเลยก็รู้เพราะว่าแต่โดยรวมแล้วก็ณเวลานี้ในสภาพการที่มีวิกฤตโควิดจ่อคออยู่อย่างนี้สภาพรัฐบาลฐานะก็แทบเรียกว่าจะถังแตกอยู่อย่างนี้รายได้ไม่พอจ่ายขาดทุนงบประมาณสะสมงบลงทุนก็น้อยกว่าไอตัวขาดดุลสะสมแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะโอ้ยเรียกว่าอยู่ในภาวะที่ยอบแยบ ใครก็เหนื่อยเหมือนกันนะในการจะเข้ามาแก้ปัญหาให้ลุงตู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็โดยสภาพกำลังนักการเมืองแม้กระทั่งฝ่ายค้านมีไปท้าเขาเยอะๆยุคเนี่ยเอาจริงอ่ะก็ไม่ได้พร้อมหรอก คือไปดูแต่ละคนแต่ละพรรคเนี่ยไปสำรวจแต่ละป้อมค่ายนะคุณประเมศนะท่านผู้ฟังนะ
อืม ครับ
พร้อมแต่ปาก
ยังไม่มีใครพร้อมเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ถอนหายใจแรงจัง
ทุนสนับสนุนเนี่ยเอาง่ายๆเอาเรื่องทุนสนับสนุนเนี่ยคุณจะไปขอจากไหนอ่ะ บริษัทห้างร้าน พวกบิ๊กเอกชน4 5 เจ้าบน ก็มีพอจ่ายแหละแต่ก็ต้อง จำกัดจำเขี่ยหน่อยแล้วก็
อ๋อ
จากเดิมเนี่ยโอเค ไม่มีใครที่จะเอาไข่ไปใส่ตะกร้าเดียวนะต้องกระจายความเสี่ยงถูกไหมแต่ว่าพอร์ตของการลงทุนเนี่ย
ก็จุ่มหลายบ่อหน่อยจุ่มหลายบ่อครับ
มันก็ต้อง จำกัดไซส์ลดไซส์ลงนะเพราะว่า
อืม
ไม่มีใครอยากจะไปเสี่ยงในภาวะแบบนี้ซึ่งมองแล้วไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่ไงคุณปาเมศคือจ่ายก็จำเป็นต้องจ่ายแต่จ่ายเพื่อรักษาระดับดีกรีสัมพันธภาพไว้งั้นนะแต่ถามว่าจะไปทุ่มทุนสร้างอะไร
ครับ
ให้มันหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนแต่ก่อนนะก็คงไม่ใช่โอกาสนี้
อ๋อ
และโดยเฉพาะสำคัญยิ่งนะคุณปาเมศ
ครับ
ที่คุณบอกว่า
อืม
จะยุบสภาอะไรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยหรอกเพราะว่าปัญหาคาราคาซังอย่างที่บอก โดยเฉพาะอาพรรคการเมืองบรรดามีทั้งหลายอยู่ในสารบบเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีแม้แต่พรรคไหนเลยที่มีสมาชิกสาขาพรรค เต็มตาม
โอ
100% ตามที่รัฐธรรมนูญปี
้ นี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลย
60 กำหนดไว้ ไอเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นข่าวไงคุณปาเมศมันก็เลยไม่ค่อยมีคนไปนึกถึงเท่าไหร่และโดยเฉพาะไอ้พรรคที่ตุ้งตั้งตุ้งตั้งมี
ครับ
บิ๊กข้าราชการกระทรวงมหาดไทยปลัดคนหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะเกษียณแล้วได้รับมอบหมายจาก3 ป.
พรรคทางเลือกอ่ะพรรคทางเลือก
ให้ไปตั้งพรรคการเมือง
พรรคอะไรพรรคทางเลือกนะ
พรรคทาง เป็น คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเอาพูดง่ายๆเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมการหรอกคุณปาเมศเพราะว่าแผนของเขาเนี่ยอย่างที่เคยฉายไปแล้วบอกว่าลากถูลู่ถูกังให้ เรือแปะเนี่ยข้ามผ่านปีมาไปได้แล้วถ้ามันไปกันไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวมีจ่อยนะระหว่างภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐแกนนำ รัฐบาลเนี่ยมันก็มีเรื่องที่
นี่ต่ออะไรเหรอ
อีกเรื่องเนี่ยสัญญาสัมปทาน
ต่ออีกเหรอ
รถไฟฟ้า BTS เนี่ยสายสีเขียวเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะเป็นอีกปมหนึ่งเดี๋ยวจะมีปมหนึ่งที่เป็น conflict of interest <laughs> พูดภาษาฝรั่งมานิดนึง ก็ว่าไปนะว่ามันเรื่องเนี่ยมีการ
แม่
แบ่งข้างแบ่งขั้วกันถือหาง ผลประโยชน์ ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติเนี่ยนะข้างหนึ่งก็อีกฝากหนึ่ง มหาดไทยกทมใช่ไหมในฐานะคู่สัญญาที่เป็นไอ้กรุงเทพธนาคมเป็นบริษัทลูกในสังกัดกทมเขาเนี่ยเป็นคู่สัญญาแล้วก็มีคดีความอยู่กับทางเจ้าของสัมปทานเนี่ยในขณะที่กระทรวงคมนาคมภายใต้คุณศักดิ์สยามชิดชอบรมว.คมนาคมเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของ
อืม
คนละมุมชกเลยนะในสนามนี้นะเพราะว่าอันนั้นก็บอกไม่เห็นด้วยว่าทำไมเรื่องการใช้นงใช้หนี้อะไรของกทมเขาเนี่ยแล้วทำไมมันไม่มีทางที่จะเจรจาหรือจะมีหนทางในการ
ครับ
ชำระหนี้อะไรยังไงไม่ใช่อยู่ดีๆยังไม่ไปสุดปลายซอยของการเจรจาหรือแก้ไขปัญหาโดยกทมและมหาดไทยเลยแต่จะไปใช้วิธี เอาง่ายเข้าว่าไงก็ว่างั้นแลกกันต่อสัมปทานไปอีก30 ปีเพื่อแลกกับการคุณไม่ต้องมาฟ้องกับการ
ครับ
กรณีที่ผิดสัญญาอะไรกันในคราวนี้แล้วคนที่รับกรรมก็คือประชาชนผู้บริโภคอ่ะคือถ้าจะต้องมานั่งจ่ายค่าโดยสารที่แพงเกินไม่สมเหตุสมผลเนี่ย
แพงเกินใช่
ในยุคที่ค่ายากหมากแพงด้วยนะคุณปราเมศมันจะเป็นการซ้ำเติมประชาชนหรือเปล่าแต่การที่จะ ประเคนอ้อยเข้าปากช้างไปสยายสัมปทานไป30 ปีเนี่ยมันก็ดู ไม่โสภาสถาพรเท่าไหร่นะในแง่ของการบริหารจัดการ เมกะโปรเจกต์ที่มันก็ ว่ากันว่าก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะก็ว่าไปตามที่มีการตั้งข้อสังเกตเพราะนั้น
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วจะเอาเข้าครม.นี่เดี๋ยวต้องชักออกไปก่อนนะ ที่บอกว่ามีกระแสข่าวว่ากระทรวงมหาดไทยจะชงเข้า
ขยับเป็นประจำขยับเป็นประจำนะ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อวันที่1 มิถุนายนเขาก็ต้องดับไฟชนวนร้อนๆออกไปก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อ ร่างพรบงบประมาณปี65ผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปมาลุมมาตุ้มกันต่อในกรรมาธิการแต่กรรมาธิการต่อให้ฝ่ายค้าน จะบอกจะไปพาบูอะไร ในกรรมาธิการจะไปตัดงบ ความมั่นคงงบทหารงบ จะซื้ออาวุธงบราชการลับของเหล่าทัพต่างๆอะไรกันเนี้ยก็ดูจะเป็นการขู่ส่งเสียงโฮกฮากไปให้เรียกเรตติ้งก็มากกว่าเอาเข้าจริงเราไม่ค่อยเห็นอันนะไอ้ว่าในกรรมาธิการเนี่ยมันจะ ฝ่ายรัฐบาลมันจะแพ้กับ พรรคฝ่ายค้านน้อยมากแต่ก็ต้องดูอิทธิฤทธิเดชนะว่า อย่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเนี่ยจะเอาอย่างไรกับเรื่องสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะจะมีเกี่ยวโยงกับเรื่องบางเรื่องในกรรมาธิการอะไรยังไงหรือเปล่าต้องไปจับตาดู
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวกรรมาธิการก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปต้นไปนี่นะก็คงจะมีการแลเห็นแล้วเพราะเขาเพิ่งเลือก
ครับ
โครงสร้างองค์ประกอบคณะกรรมการรองประธานและกรรมการ กรรมาธิการงบประมาณไปเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า
2 นาทีครับพี่หนูนาครับ
มีพรก.เนี่ยนะก็อีกอันหนึ่งยังไงก็คงต้องผ่านแหละเพราะว่าโดยมารยาทแต่ว่าพรรค
อ๋อ 500,000 ล้าน
ร่วมฝ่ายค้านก็คงจะตีขนดหางทุบไปให้น่วมไปเรื่อยๆเพื่อฟ้องประชาชนให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งบ เงินกู้ที่มันไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่เหมาะกับสถานการณ์แต่คุณหมอเชื่อเถอะ
ครับ
ยังไงเนี่ยก็ยังคิดว่าการเมืองมันก็เหมือนกับ ละครเนี่ยนะคือละครตอนนี้มีอยู่สองเรื่องในกระแสสังคมอย่างที่บอกคุณหมอ มีสองลุงมีคนถูกเอาคดีของลุงพลมาเปรียบเทียบด้วยซ้ำไปว่าสอดสะท้อนกับภาวะบ้านเมืองไทยในเวลานี้เป็นอย่างดีนะคุณหมอเพราะว่า
หมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านอะไรกอกกอกอกอะไรนะ
ลุงนึงเนี่ย
กกกอก
ลุงพลน่ะกกอกแต่ว่าลุงอีกลุงนึงเนี่ยเขาบอกกิ้งก่อเพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองที่หลอกกันไปหลอกกันมาสุดท้ายก็
อ๋อ แม่
เหมือนการอภิปรายก็หลอกด่าไปอย่างนั้นเองแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนมวยล้มต้มคนดูสุดท้ายตบจูบกันแล้วก็กอดคอกันเสวยสุขแบ่งทรัพยากรทั้งเรื่องงบ
ครับ อืม
ประมาณแผ่นดินเรื่องงบเงินกู้แล้วก็เรื่องอำนาจรัฐถ้ารัฐบาลไม่แต่งตัวให้พร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะไม่มีทางยุบสภาละคุณหมอเชื่อได้เพราะว่า
ครับ อื
ณ
ม
วันนี้ต้องชี้เลยว่าพรรคเพื่อไทยก็มีปัญหาภายในยังไม่ฟื้นเลือดยังไหลอยู่การบริหารจัดการยังไม่เซตเทิลซะทีเดียวยังมีปัญหาขลุกขลิกขลุกขลิกกันอยู่แล้วก็มีพรรคพลังประชารัฐเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงวันที่
ครับ อืม
20 มิถุนายนนี้กลุ่ม4 ช.ก็จะเดินเกมใหญ่ยึดอำนาจในพรรคเชื่อเถอะคุณหมอกและเดี๋ยวก็จะเขย่าเป่า
อืม
โครงสร้างพรรคเดี๋ยวมีเวลาจะมาฉายให้ดูว่า
ครับโอ้ดีเลย
บริบททางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเพราะฉะนั้นเผลอๆจะ ก้าวต่อไปคือปรับในพรรคแล้วก็ยึดตำแหน่งสำคัญอะไรในพรรคเสร็จแล้วเหมือนที่เคยเกิดเจอกับสี่กุมารแล้วก็จะนำไปสู่การปรับครม.อีกคุณเชื่อไหมปลายปีเดี๋ยวได้เห็นการปรับครม.ก่อนที่จะก้าวข้ามผ่านปี64ตามแผนไปถ้ามันไปไม่ไหวลากกันไปไม่ไหวทะเลาะเบาะแว้งกันจริงก็ต้องข้ามปีไปก่อนกุมภา65แม้แต่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ยัง
โอ้โห ครับ อืม
ยื้อไปข้ามปีเลยนะไม่ใช่หลังวันที่ 19 ตุลาวันเกิดบิ๊กแป๊ะนะ
แหม น่าจะเลือกตั้งนานแล้วกทมเนี่ยนะ
มันจะยาวไปถึง
ทำไม นานจังเลย
เรามีนาเลยนะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยตอนนี้ต้องปรับแผนกันใหม่หมดเพราะฉะนั้น
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ก็ฉายภาพให้เห็นการเมืองการละครไปตรงเนี้ยว่ามันไม่มีอะไรจริงจังอย่างที่คุณเห็นคดีของลุงนึงเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มต้นนะมีหมายจับแต่ก็ยังไม่ได้จบสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ฟังติดตามไปเถอะละครมันก็ต้องย้อนดูตัวเราแล้วก็มันแยกไม่ออกหรอกเพราะว่า
ครับ อืม
การเมืองมันก็เป็นเช่นนี้สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ฟังและคุณปรเมศไว้แต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้ามีความคืบหน้าปมร้อนๆทางการเมืองก็จะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาไปก่อนจ้า
ครับ ครับ